ครับวันนี้ปองคุณจอมแก่นจะพาไปซิ่งนะครับวันนี้ครับไปซิ่งกับคุณพ่อเลยอ้าวไปเลยมาทางนี้เดี๋ยว มาทางนี้ดีกว่า นี่ อยู่ดีๆก็ไม่ไม่มีใครสอนนะครับก็ขับจักรยานเป็นเลย มันเป็นจักรยานสามล้อระวังนะลูกค่อยๆค่อยๆระวังระวังรถมา ระวังตรงห้องตรงห้องเบรกเบรกเลยคุณเอา <laughs> นั่นเป็นห้องขนาดไหนมามาเร็ว มา ตกใจหมด ไป ไม่ต้องซิ่ง ของคุณอายุได้ ห้าขวบ ครับ สิบห้าวัน
ใช้กดเทอร์โบ มันใช้กดเทอร์โบ
หันหน้ามามองมองกล้องหน่อยสิ ไปไปต่อเร็ว
ไปไหน
ข้างหน้านั่นเลย
ไปสนามโรงเรียนนู้นเลย
ไปสนามโรงเรียนไม่ไปมันร้อนนะครับ แดดมันยังแรงอยู่
แต่หนูไม่พอ ทำไมไม่ไปสนามโรงเรียนวะ เฮ้ยไปเลย
รถเข้าป่า
รถเข้าว่ะ ไปรถเข้าว่ะ ไอ้ตดเทอร์โบ ตดเทอร์โบ จริงจริงเฮ้ย เราสามก็ได้ดันไป มันไกล ไหนใช้ตุดเทอร์โบ ตดเทอร์โบอยู่แหละ ตุดเทอร์โบซิ่ง อันนี้มันเพลง เราต้องขึ้นทางบ้านให้หน่อยไหม ตุดเทอร์โบออกไปแล้วไปหน้าบ้านนู้นไหม
ไปไหน
ไปหน้าบ้าน
ไป
ตุดเทอร์โบไปเลย แล้วถึงข้างๆเราจะมา
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด
วันที่
ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เดี๋ยวลูกจะอ้อมบ้านวันนี้เราก็ไปพูดเลย ไปไหน โอเค รถเทอร์โบมันวิ่ง เมื่อกี้ยังเร็ว เราต้องเร็วด้วยกัน ไปไปค่ะ กดกดเดิน กดเดิน มีรถตุก
มาเรียวขับมาเลย กลับมาเลย
เราไปนู่นนะ พ่อพ่ออะไร พ่อไม่เรื่องผมว่ามาตดบู รถตด รถตด เพื่อนน้องลุง
เนี่ยก็
แล้วหนูหนีออกจากบ้านนะ
หนีไปไหน
หนีไปไกลๆปูน
โอ้มีตังว่ะ
ไปเที่ยว ไปเที่ยว เก็บ เก็บป่าเซลมันมาให้แมวกินปุ่น
อ๋อ
ไปขี่เครื่องบินไปคนเดียว
อ๋อ
ถึงคือเปิดไปตัวเอง บอกให้มานี่กับมามานี่
ไปแล้วเนอะ
ฮะ
ไปแล้วเนอะ
ฮะ
ผมไปแล้วนะ
อืม